ได้ยินเสียงไหม อิอิ ได้ยินไหม ได้ยินเสียงร้องไหม ร้องก่อนดิอิอิ อิอิยัง อิอิยังฝนอิอิยัง ฝนอิอิยังอ่ะฮะ ฝนอิอิยัง ฝนอิอิยัง หืม ฝน อิอิยังลูก นี่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับลูกแป๊บหนึ่งครับอ้าวดูดิแค่นี้เองอ่ะ แค่นี้เองอ่ะเห็นแล้วสงสารลูกมากเลย เห็นแล้วสงสารลูกมากเลยให้กินแค่เนี้ย นิดเดียวอ่ะนิดเดียวจริงๆอ่ะ โอ้ยสงสาร ก็ไม่รู้จะทำยังไง เมื่อคืนแม่อ้อมให้อยู่บริเวณเนี้ยถึง 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งก็ฉี่อึเรียบร้อยแล้วก็เข้ามุ้งยาวเลยค่ะถึงเช้าเลยนะ 3 ทุ่มครึ่งก็ถึงจะมาตามเข้าบ้านบอกฝนเข้าบ้านลูกก็วิ่งเข้าบ้านไปไม่ออกมาเลย ตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งแม่อ้อมก็ไว้ตรงนี้แหละ เพราะตรงนี้มันมีลมไงแล้วก็ช่วงนี้มันไม่มียุงด้วยแม่อ้อมก็เอาพัดลม2ตัว ก็ให้นอนอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่อยากอยู่นะจริงๆเราไม่อยากอยู่เลยคืออยากกลับบ้านอยากเข้าบ้านไปข้างในอ่ะ แล้วฝั่งนี้แม่ก็ยังไม่ได้ทายา ขาตรงนั้นยังไม่ได้ทาเลยวันนี้เหนื่อยมากวันนี้ไปบ้านแม่มาอากาศมันร้อนมาก ร้อนจนแม่อ้อมแบบขับรถมาแบบร้อนมากจนแบบไม่ไหวอ่ะ ขับรถมาเสร็จก็มาเอาสีไปส่งให้ลูกค้าอีกไปส่งแฟลตแล้วก็กลับเข้ามาก็แบบแวะหาใครไม่ไหวเลยนอนหงายท้องอยู่ประมาณเกือบเกือบชั่วโมง แล้วก็ออกมาทำงานต่อเนี่ย บรรดาลูกๆมาถึงตอนมาถึงที่นี่ปุ๊บนะแม่อ้อมรีบเอาไอติมให้หลบฝนกับน้ำเย็นแล้วก็เปิดพัดลมให้หลบฝนเลยเพราะว่าแม่อ้อมไม่อยู่ประมาณ4 ชั่วโมงอ่ะ4 ชั่วโมงอ่ะ คือรีบกลับมาให้หลบฝนเลยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่า กินหมดแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองอะเนี่ยสงสารก็สงสารอ่ะให้นิดเดียวเอง โอ้ยลูกเอ้ย สงสารจัง น้ำนะลูกกินน้ำครับ แม่ออมมาถึงก็รีบให้ไอติมให้น้ำเย็น เพราะมันร้อนไง อากาศมันโอ้โหสุดๆเลย น้องยังไม่ได้เลยนะให้พี่ฝนกินก่อนน้องให้ทีหลัง กินน้ำเยอะหิวอากาศมันร้อนไง ขาข้างก็ไม่ดีไงคะ นั่นน่ะหัดลุกเดินซะบ้างอะลูกมันจะได้แข็งแรง น่ะเห็นไหมน่ะ นี่ถ้าเปิดกรงไว้เปิดประตูไว้เนี่ยถ้าไม่เอาเปิดประตูไว้ก็เข้าบ้านเลยแหละ นี่ต้องล็อกเลยเนี่ยไม่ให้เข้าเลยให้อยู่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้สะอาดนะคะมันเป็นพื้นอย่างนี้เฉยๆเมื่อคืนแม่อ้อมก็ล้างตอนกลางคืนไปรอบแล้วก็ก่อนกับฝนจะมานอนแม่อ้อมก็กวาดให้แล้วดูดิดูแล้วกันค่ะ นั่นน่ะเห็นไหม น่ะ กินเสร็จแล้วก็กลับไปท่าเดิม คือต้องกางร่มไว้เพราะว่ามันจะได้มีความรู้สึกอบอุ่นมันไม่หลงจ้งเกินไป หรือจะให้แม่ปิดลงมาดีกว่าเนาะ มันจะหลงจ้งไปไหมลูกเนาะเอามีหลังคาดีกว่าลูกจะได้รู้สึกแต่ลมมันผ่านตลอดค่ะ เนี่ยกินเสร็จแล้วก็ลงมานอนอย่างเนี้ยไม่เอาอะไรเลย ฝนไม่ไปหน้าบ้านนะลูก ฝนเอ้ย ฝนไม่ไปหน้าบ้านเหรอครับฝน เมื่อเย็นโชคก็เดิน มาอยู่หน้าบ้าน คือนำโชคเนี่ย มันจะไม่เหมือนหลบฝนไงคือ นำโชคเนี่ยนอนตากแดดตลอดแล้วก็เดินเข้าเดินออกออกกำลังกายวิ่งตื่นเต้นตลอดเวลา alert มากแต่หลบฝนไม่เหมือนกันไง ก็เลยทำให้แตกต่าง และนำโชคตัวไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะคะ เพราะว่านางแบบ คือนางตากแดดตลอดเลยนะ เราก็บอกโชคเอ้ยร้อนจะตายมานอนตากแดดอยู่ได้ทั้งนี้เราร้อนจะตายโชคก็นอนเฉย ผิดกับหลบฝนซึ่งจะแบบหลบอย่างเดียวอ่ะ คือไม่เอาใครไม่อะไรใครหลบ วันวันนึงหลบอยู่แต่ในบ้านเนี่ยแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่ามันก็เหม็นเข้าใจไหมฝนมันเหม็นเข้าใจไหมลูกถ้าหนูไม่ออกมาตากแดดไม่มาอะไรเลย แล้วนี่นะพอเริ่มแม่อ้อมเริ่มให้กินยา2 เม็ดอะหลบฝนเริ่มมีอาการหอบ เนี่ยถ้าไปแม่ต้องถามหมอแล้วเพราะอะไร ตอนกินเม็ดหนึ่งไม่หอบหลังๆนี่หลบฝนเริ่มมีอาการหอบคือ กินมาประมาณ วันนั้นแม่อ้อมไปหาหมอวันที่เท่าไหร่ล่ะ วันเสาร์ ประมาณเสาร์ที่10นิดๆอะ หลบฝนก็กินมาประมาณ15 วัน 20 วัน หลบฝนก็จะเริ่มมีอาการหอบเพราะก่อนหน้านี้ที่กินยา2 เม็ดหลบฝนก็จะมีอาการหอบ คืออยู่ตรงเนี้ย ถ้านอนอยู่ตรงเนี้ยสมัยก่อนนู้นเลยอ่ะก็คือนอนตรงนี้ใช่ไหมคะ ขนเขาจะมีปัญหาเรื่องผิว แต่จะมีปัญหาเรื่องชักเพราะอากาศร้อน นะแต่พอไปอยู่ข้างในปุ๊บ ปัญหาเรื่องชักน้อยลงแต่มีปัญหาเรื่องผิว คือลำบากมาก แล้ว เรื่องชัก คืออยู่ข้างนอกชักบ่อยเนื่องจากว่า คือเขานอนมุ้งนั้นมันพัดลมมันจ่อไม่ได้ค่ะมันจะพัดออก มันก็จะร้อนหลบฝนก็จะมานอนแต่ข้างนอกตลอดหลบฝนจะไม่ค่อยเข้ากรงอากาศร้อนๆอย่างนี้หลบฝนจะไม่เข้าเลยเพราะว่าพัดลมมันจ่อเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นมุ้งใช่ไหมคะมันก็จะพัดมันก็จะปลิวแต่มุ้งลวดนะมันไม่ปลิวไงมันเป็นมุ้งลวดเป็นกรงมันก็จะไม่ปลิว เนี่ย แม่อ้อมก็หนักใจกับหลบฝนเนี่ย เป็นอย่างนู้นก็เสียอย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็เสียอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะ หอบหอบเนี่ยหอบ อาการเดิมอะค่ะ เดี๋ยววันอังคาร นี่แหละหมอนัดเดี๋ยวแม่จะไปกับแม่เอ๋ไปกับพี่หนึ่ง แล้วก็จะไปคุยกับหมอว่าจะทำอย่างไร กับหลบฝน แล้วพอวันเสาร์หน้านะคะก็มีนัดหมอผิวหนังอีกรอบนึงซึ่ง นั่นแหละแม่อ้อมต้องไปหาอาทิตย์นั้นนะ2 ครั้งเลยอะ ตาฝนครั้งนี้มีปัญหาไหมลูก ฝนเอ้ย ผอมลงบ้างไหมอะ ตาข้างนี้มันมีปัญหาไหมลูกเหมือนน้ำตาจะไหลตลอดอะฮะ เห็นไหมมา เห็นไหมเอาผ้ามาเช็ดตาให้ เดี๋ยวต้องเอาพัดลมมาให้อีกตัวนึงด้วยค่ะกันยุง เนี่ยหอบ มันเป็นเพราะยาหรือเปล่า กินเยอะ เนี่ยหอบหอบมาก เป็นอย่างเงี้ยมาประมาณตั้งสักประมาณ 3-4 วันแล้วล่ะค่ะ เลี้ยงหลบฝนนี่ยากมากๆเลยนะคะ